สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูทุกคนนะครับเนาะพบกับเบียร์อีกคือเก่าคือเดิมครับผมในช่อง Mister Bee Reer ครับผมห่างหายไปนานนะครับผมหายหน้าหายตานะครับวันนี้เบียร์มีเมนูกับข้าวมาฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่าครับผม ก็จะเป็นกุ้งดองซีอิ๊วครับผม น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็สลายครับผมอันนี้ วันนี้ก็จะเป็นข้าวสวยเนาะบ่เอาข้าวญี่ปุ่นวันนี้ มามามาพ่อแม่พี่น้อง สาหร่ายครับผม ข้าว กุ้ง ปึ๊บอย่างนี้เลยบีบหางปั๊บนี่เห็นบ่ได้อย่างนี้ ลาดอย่างนี้เลยครับ ลาดอย่างนี้เสร็จปึ๊บ ไปพร้อมแล้ว คำนี้ว่าไงครับคำนี้ หืม หืม ดี อืม ดีครับ แซ่บ อืม บีบหางปั๊บ น้ำจิ้มราด เสียดายบ่มีผักวันนี้ ป้าน้ำจิ้มไหม คำนี้ หืม ตากล้องหิวเนี่ย <laughs> หืม ต้องยกเครดิตให้ แม่บ้าน เมนูนี้ของแท้ของเขาอีหลี อืม ปาโถ เมนูนี้ต้องยกให้นาง นางทำแซ่บอีหลี มาบาดตานี้โอ้โอ้ อืม นี่ดูเด้อครับ อย่าว่ากันเด้อครับ กุ้ง เนาะเนาะเพียวๆปาดโถ ปึ๊บ อืม แนวกุ้งมันสดเนาะ ที่นี่ กุ้งมันเด้งเลยครับกรุบกรับกรุบกรับอยู่ในปากเลย เป็นไงหิวกับผมบ่ ของแท้ เด็กโคราชเด็กโคราชของแท้ <laughs> นี่เขาไม่ต้องเนาะครับนี่ รอบนี้ อืม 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 จะข้ามก่อน หิวไหมตากล้อง หิวนี่โอนเอาเดอหลาเด้อ จะข้าวก่อนละ ปึ๊บนวลอ่ะ เห็นบ่นี่ อืม เสร็จเราเองกะจี ราดน้ำจิ้มให้พี่น้องดูปาดโถ ปาดติโถปาดติโถ มา อืม เอานะครับเนาะพ่อแม่พี่น้อง เมนูนี้ผมแนะนำนะครับผม เบียร์กะจิมากินให้พี่ให้น้องดูพอหอมปากหอมคอ สำหรับวันนี้นะครับเบียร์กะจิขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อครับผม สวัสดีครับ